มื้อนี้ อากาศดีคัก นะครับ เสาร์วันอาทิตย์ ที่ สิบสาม เมษายนนะครับ สองห้าหกแปด อืม หกแปดหรือหกเก้า นะเดี๋ยวพาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับแปลงมันสำปะหลัง นะครับ อ่าจากที่พี่น้องได้ติดตามผมมาตลอดนะครับแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนั่นนี่ นะครับ เออ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง นะครับหลายต่อหลายคนนะครับว่า เฮ็ดแนวใดให้มันสำปะหลังหัวใหญ่ เฮ็ดแนวใดให้ ผลผลิตออกมาดี นะเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง แบบรวบรัดขั้นตอนเอาให้เข้าใจเลย นะครับ เอา ผู้ใดที่ติดตามผมมาตลอดนะครับก็ขอบคุณ นะครับสวัสดี ที่บอกว่าวันปีใหม่ไทยบอกในช่วงสงกรานต์ นะครับ คือหลายคนก็เห็น จากต้นน้อยๆจนเป็นต้นใหญ่ นะครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ วันสงกรานต์ เออพี่น้องก็พากันไปเที่ยว นะก็พากันไป ไปไหว้สักการะพระธาตุ เออแต่ละหม่องแต่ละวันนะครับแต่ละจังหวัดบ่คือ บ่บ่คือกันเออสิบ่เพื่อนครับแม่นเออ อ่าในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวสิมาให้ความรู้พี่น้องคือเก่านะครับสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพ้อกันอยู่สวนมันสำปะหลังของผมเช่นเคยนะครับ ยามเช้าๆอากาศออกออกหนาวๆจักหน่อย เออ อากาศหนาวๆจักหน่อย นะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังบัดนี้ว่าเฮ็ดอะไรให้หัวมันสำปะหลังใหญ่ เฮ็ดอะไรให้ผลผลิตดี นะ อ่ะผมเห็นต้นหนึ่ง มันแปลกๆกว่าหมู่มันเกิดอิหยังขึ้นมันคือมีเป็นอันนี้ นี่มันสามงาครับมันเป็นอิหยังมันคือเป็นสามงา เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นะ พี่น้องไอ้สงสัยว่าเออต้องใส่ปุ๋ยโสดใดหัวมันสำปะหลังสิใหญ่ เออต้องเฮ็ดแนวใดหัวมันสำปะหลังจังสิโตเต็มที่ ต้องเฮ็ดจังใดต้นมันสำปะหลังจังสิสมบูรณ์ นะอย่างแรกเลยสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการ เลือกฤดูปลูกเนี่ยเดี๋ยวผมสิขยายใจความตรงนี้เป็นยังว่าต้องเลือกฤดูปลูกเลือกทำไม นะหนึ่งเลยเลือกเพื่อที่จะให้มันสำปะหลังได้รับน้ำในช่วงแรกนะครับอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนถึงสี่เดือนในช่วงแรกนี่อยากให้เขาได้รับน้ำเต็มที่ นะครับมีผลนะครับเลือกฤดูปลูกนี่มีผลต่อการเจริญเติบโตให้กับมันสำปะหลังครับ นะถ้าเราจัดการเป็น เออบางคนว่าเอ้าข่อยจำเป็นต้องปลูกเดือนนี้บ่เออต้องปลูกเดือนนี้บ่คืออะไร ไม่จำเป็นครับ บ่จำเป็นต้องเลือกเดือนนั้นเดือนนี้ ให้เลือกช่วงที่ว่ามีฝนมา ให้เลือกช่วงที่ว่าดินมันซุ่มดินมันเปียกดินมัน มีความชุ่มชื้นพอมากพอ บ่แม่นว่ามีแค่เดียวนิดนึงบ่แม่นให้มีมากพอหรือว่าเราเลือกปลูกในช่วงฤดูฝน เอาเราเป็นหยังแอดมินเป็นหยังคือบ่ปลูกยาม หน้าฝนซั่นอยากเฮ็ดอยู่ครับ เออมันเฮ็ดบ่ได้ อุ้ยดินแห้งดินนี่ อยากเฮ็ดอยู่ เอาก็ปลูกยามนี่ไปก่อนเออถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดติดตามผมมาตลอดถ้าเบิ่งผมมาตลอดพี่น้องสิเข้าใจเป็นหยังผมก็ต้องปลูกยามนี้ นะ บ่แม่นว่าผมสิบ่อยากปลูกในช่วงเดือนสิบเอ็ด เออเดือนหน้าฝน นะครับ คือ ถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดได้ในช่วงแรก เพื่อได้รับน้ำ สามสี่ เดือน ได้รับน้ำเพียงพอ การเจริญเติบโตนี่จะดี นะครับแล้วก็มีปัจจัยอื่นตามมาคืออย่างที่สอง นะสิ่งสำคัญอย่างที่สองเลยก็คือดินครับ ดินมีส่วนสำคัญเลยที่จะเห็นหัวมันสำปะหลังไงนะครับเอ้าบางคนก็จะบอกว่ามันต้องใส่ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้มันต้องฉีดตัวนั้นตัวนี้เฮ็ดให้มันสำปะหลังหัวใหญ่ แม่นบ่ บ่แม่นครับ ถ้าเราจัดการดี การฉีดพ่นทางใบอาจจะไม่จำเป็น นะครับการฉีดพ่นทางใบเป็นแค่ตัวกระตุ้น เฮ็ดให้ผลผลิตดี เฮ็ดเป็นตัวส่งเสริมเป็นหยังต้องเอามาส่งเสริมแต่ยังต้องเอามากระตุ้นเพราะว่าพืชอาจจะขาดธาตุอาหารธาตุใดธาตุหนึ่งเฮ็ดให้ผลผลิตอย่างมันสำปะหลังนะครับบ่เป็นไปตามที่เฮาคาดไว้ นะครับบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดไว้ อืมก็เลยพากันฉีดพ่นตัวนั้นตัวนี้ นะครับถ้าเราจัดการตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยใส่ปุ๋ยใส่หยังให้มันเพียงพอ นะครับบางคนว่าทุนหน่อยบางคนว่าบ่มีทุน เอามูลสัตว์ครับเอามูลสัตว์ครับเอามาใส่ เออท่านมีหยังแหน่มูลสัตว์เออขี้ไก่ขี้งัวขี้หมูขี้ หยังก็ว่ากันไปหรือว่าผลพลอยได้จากโรงงานก็คือพวก เขาเรียกว่า กากมัน เออแกลบ ดำเออ ปีเตอร์เค้กพวกนี้ เอามาใส่ให้กับมันสำปะหลังครับ พอใส่แล้วหูเบามันสิเกิดหยังขึ้นมันก็จะเกิดผลดีตามมา ผลดีนั่นไหนอย่างแรกเลยเอามูลสัตว์หรือว่า สิ่งที่ได้จากโรงงานอุตสาหกรรมเอามาปรับปรุงสภาพดินนี่เขาจะให้ธาตุอาหาร เออจะให้ในปริมาณที่บ่หลายดอก แต่ว่า มูลสัตว์พวกนี้เนี่ย เขาเป็นทียูให้แก่จุลินทรีย์ดีๆนะครับล่อให้จุลินทรีย์ดีๆเข้ามาอยู่ในดินแล้วเกิดกิจกรรม อ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมในดิน มีอ่าพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้เข้ามา ทำกิจกรรมบนนาดินนะครับ กินมูลสัตว์แล้วก็ปล่อยเป็นธาตุอาหารออกมา เออเขากินเข้าไปเขาก็ปล่อยมูลอ่าธาตุอาหารออกมา เหตุให้ดินดีแถมยังได้คาร์บอนจากจุลินทรีย์อีก เออจากไส้เดือนจากจุลินทรีย์ที่ดีนะครับถ้ามีจุลินทรีย์ไม่ดีเราก็เติมจุลินทรีย์ดีลงไปให้มันเยอะเพื่อเป็นการไล่จุลินทรีย์ที่ไม่ดีออกไป นะครับลด การแพร่ระบาดโรคทางดินของมันสำปะหลังครับ นะ เอออีกอย่างหนึ่ง ก่อนก็ยังไม่มีเงินซื้ออยู่ดีขอเสียอะไร ไปเอาน้ำมักชีวภาพผู้ใดมีน้ำมักอีกอย่างแน่เอามาใส่ครับปรับปรุงสภาพดิน เออ ปรับปรุงสภาพดินให้มันดี เออฉีดลงไปนะครับในน้ำหมักชีวภาพเขาก็มีธาตุอาหารเหมือนกัน ฉีดไปเลย บางคนว่าเขาเอาเอาน้ำหมักขี้หมูเขาจะว่าน้ำหมักขี้หมูมาฉีดพ่นทางใบเอามาราดรดทางดินเอามาใส่กับระบบน้ำหยด เป็นยังต้องเอามาใส่เพราะเขามีธาตุอาหาร น้ำหมักทุกธาตุมีเบิด ไปเอา ขี้งัวแห้งๆเออมาละลายน้ำแล้วเอามาใส่เอาเป็นยังคืองามแท้ ก็ขี้งัวเขาก็มีธาตุอาหารคือกันอย่างเช่นไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัส เออเป็นยังขี้หมูมันสิบ่มีขี้หมูก็มีหลายว่าขี้หมูกินยัง กินหลายแนวธัญพืชแน่ข้าวโพดแน่ เออ เขาก็มีธาตุอาหารบัดเนี่ยอืมมันสำปะหลังก็ได้รับธาตุอาหารบางส่วนของส่วนนั้น เอาไปใส่แล้วเกิดผลผลิต นะ แล้ว เขาเอิ้นว่าหยังเขาเอิ้นว่า เอาน้ำมันชีวภาพพวกนี้มาใส่เออ ฉีดพ่นทางใบก็ได้ผล ฉีดพ่นลงดินก็ดีคือกันเป็นการปรับปรุงสภาพดิน นะครับในธาตุอาหารนี่บ่ได้มีแค่ เออในน้ำหมักว่ามันมีมีแค่ธาตุอาหาร โอ้ยเหนียวเจ้าก็มา หนีเนาะ เออในน้ำหมักนี่บ่แม่นมีแค่ธาตุอาหารอย่างเดียวเขามีทั้งจุลินทรีย์มีทั้งฮอร์โมนพืชมีอย่างอีกหลายแนว มีวิตามินมีแร่ธาตุยังก็ว่ากันไป เอออันฮอร์โมนนี่สำคัญเด้อกับมันสำปะหลังนี่ อ่ะจังสิให้จังสิผมให้เบิ่ง นี่ อันนี้ตรงที่รีสังเกตเด้อ อันนี้ตรงที่รีบ่แตกงา แล้วอันนี้เป็นหยังคือแตกงา อ่ามันแตกงา นี่มันแตกงาแล้วความแตกต่างดิน ดินกับ นี่รอยแตกออกไปเนี่ย มันแตกต่างกันเลยเพราะหยังเพราะต้นพืชเขาสามารถสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเองได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮาปลูกไปแล้วมันสำปะหลังบ่มีฮอร์โมนมาใส่ เออมันก็จะเป็นไปตามที่เขามีนั่นแหละ แต่ว่าถ้าต้นมันสำปะหลังสมบูรณ์เขาสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเองได้ เขาจะสร้างในช่วงแต่ละช่วงของมันสำปะหลัง คืออย่างเช่นช่วงแรกช่วงที่เขาปลูกขึ้นมาใหม่ เพื่อเขาจะสร้างฮอร์โมนออกซิน เพื่อช่วยในการแตกยอดแตกใบอ่อน นะครับ ในช่วงสองเดือนมันสำปะหลังนะครับเขาจะเปลี่ยนจากรากกลายเป็นหัว เขาจะสร้างฮอร์โมนนะครับ ถ้าเขาสมบูรณ์เขาจะสร้างฮอร์โมนไซโตไคนินพร้อมๆกับฮอร์โมนออกซิน เออเป็นยังต้องสร้างฮอร์โมนไซโตไคนินฮอร์โมนไซโตนิ ฮอร์โมนไซโตไคนินนะครับเป็นการยับยั้งการแตกตาข้าง การแตกงาทางข้าง ผมบอกถือว่า เออช่วยในเรื่องของการแตกตาข้างว่าผิด บ่ให้สูงหยุด นะครับ หยุด น้องเหนียวน้องเหนียวน่าจะได้กินไอ้ ไอ้ไอ้นี่ หนูคนมักหนูคนมักขวดซ้ำบัดนี้โอ้ยอย่าไปเฮ็ดเหนียว นะ ถ้าว่า เขาเอาฮอร์โมนมาใส่ก็ใส่ได้คือกันแต่ว่าก็ต้องมีความรู้จักหน่อย บ่แม่นว่าสิไปเอามาใส่เลยบ่แม่น ต้องใช้ให้เป็นถามว่าผมใส่ได้บ่ใส่ได้ ไปเอาฮอร์โมนไซโตไคนินมาฉีด ช่วยในการลงหัว บ่เอาแล้วความสูงนะเอาซ้ำนี่ละ เออพอแบบนั้นก็ทำได้ แต่ว่ามันก็มีผลเสียอย่างหนึ่งคือ เวลาเขาแตกตาข้างขึ้นส่วนหลายคนสิบ่ไปเฮ็ดพันธุ์ มันสิได้ต้นสั้น มันสิแตกงาไว แต่ผลดีก็คือหัวใหญ่ อันนี้ผลของฮอร์โมนนะครับ อ่าจบไปแล้วในเรื่องของอ่าการเฮ็ดดินให้ดี นะครับการเฮ็ดดินให้ดีเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเกริ่นนะครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังจักหน่อย ใช้มูลสัตว์ใช้อินทรีย์วัตถุใช้น้ำหมักชีวภาพสามารถเพิ่มธาตุอาหารลงไปในดินได้หรือว่าอยากจะเอามาฉีดพ่นทางใบก็ได้เช่นกัน เป็นการลดการใส่ปุ๋ยเคมี นะสำหรับคนที่มีงบหน่อย นะทีนี้ อย่างที่สาม นะครับปัจจัยสำคัญอย่างที่สามนั่นก็คือ เราต้องรู้และก็เข้าใจในเรื่องของมันสำปะหลังรู้แล้วใด รู้ว่าช่วงไหนเขาจะเริ่มเติบโตรู้ว่าช่วงไหนเขาควรจัดการกับมันสำปะหลังไหนรู้ว่าช่วงไหนเขาควรที่จะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบแต่ถ้าเรารู้จริงๆนี่การฉีดพ่นทางใบเนี่ยว่าจะบ่จำเป็นเลย นะครับไม่จำเป็นเลยที่ต้องจะมาต้องฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเนี่ย ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่าการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเป็นการ กระตุ้นเพื่อให้พืชทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้พืช สามารถดูดธาตุอาหารจากทางดินได้ดีช่วยเพื่อให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดี คือเป็นแค่ตัวซอยครับ แต่ตัวสำคัญที่สุดก็คือ ทางดิน เออเคยได้ยินบ่ว่า เอาทางดินกินเจ็ดสิบทางใบกินสามสิบบางคนบอกว่าทางทางใบกินเจ็ดสิบทางดินกินสามสิบ เอาสิ มันสำปะหลังหรือว่าพืชอื่นๆเนี่ย แต่ว่ายกเว้นพืชบางอย่างเนี่ยเออ ปกตินะครับ มันสำปะหลังจะรับธาตุอาหารกับต่อเมื่อ ใบนะครับเริ่มมีการคายน้ำเริ่มมีการรับแสงเข้ามา เออพอมีแสงเข้ามานะครับอย่างแรกเลยที่พืชจะทำก็คือ ดูดน้ำจากดิน เออในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันเขาก็จะคายน้ำออกจากปากใบ คือในช่วงนั้นเขาสามารถรับธาตุอาหารจากปากใบได้ รับธาตุอาหารจากทางดินได้ นะครับเออคือเป็นคือคือเขาจะเห็นแล้วนี่ ดูดน้ำจากดินในเวลาเดียวกันเขาก็จะดูดปุ๋ยขึ้นมาถ้ามี ดูดปุ๋ยขึ้นมาแล้วยังลำเลียงมาลำลำตามลำต้น พอลำเลียงขึ้นมาเขาก็จะมาคายออกไปคายออกจากปากใบอยู่ใต้ใบ นะครับพอคายออกไปเสร็จแล้ว ในเวลาเดียวกันถ้าเราอยากจะฉีดพ่นฉีดได้แต่ต้องเป็นในช่วงที่แดดอ่อนๆ เออนี่ละเป็นยังต้องฉีดพ่นทางปากใบ เออเป็นยังต้องฉีดยามเช้าก็เพราะว่าเขาคายน้ำ นะเออผู้ใดอยากฉีดพ่นฟังดีๆนะถ้าอยากจะฉีดพ่นต้องฉีดในช่วงที่เขาคายน้ำ เออช่วงที่เขาคายน้ำก็คือช่วงที่แดดอ่อนๆนะครับช่วงยามเช้าๆช่วงที่เขาดูดธาตุอาหารจากทางดิน เออนี่ละว่า คนหลายอ่าส่วนหลายเลยบ่เข้าใจ ในเรื่องของการเหตุการณ์เกษตรบ่ว่าสิเป็นมันสำปะหลังหรือว่าพืชอย่างอื่นก็แล้วแต่ นะครับ เอออีกอย่างหนึ่งเป็นหยังต้องใส่สารจับใบก็เพราะว่าเฮาฉีดพ่นในช่วงที่บ่เอื้ออำนวยหรือว่าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำ ที่เฮาฉีดพ่นลงไป นะครับ เออ แต่ว่ายามใดบัดนี้ที่เขาสิหยุดการดูดธาตุอาหาร ยามที่แดดแห้งๆครับ แดดแรงๆ อ่าเดี๋ยวผมสิเบิ่งอันนี้พาเบิ่งอันนี้ นี่พี่น้องลองเบิ่งเข้าไปไกลเด้อมันอ่อน ไม่รู้ว่าซูมนี่ พี่น้องเห็นใสๆนี่ป่ะครับ อันนี้คือเขาคายน้ำครับ นะส่วนใดที่เขาสามารถรับธาตุอาหารได้หมดก็คือ ไอ้ที่มีเขียวๆเออบ่ว่าสิเป็นใบอ่อนใบแก่ก็แล้วหรือว่าลำต้นหรือว่า เปลือกเอียงก็แล้วแต่ที่ว่ามีสารสีเขียวเขาสามารถรับธาตุอาหารได้หมดแต่ว่า ประสิทธิภาพดีก็คือในช่วงยามเช้า นี่น้ำน้ำมันนี่จะเป็นน้ำตาล เหนียว เหนียวได้เนี่ยเหนียวติดมือ เดี๋ยวได้ เหนียวได้ครับเนี่ย เออบ่ ถ้าว่าน้ำตาลดีสิเหนียวแห้งอันนี้น้ำตาลบ่ค่อยดี <laughs> เออบ่ค่อยเหนียวปานใดเฮ้ย นะ ถ้าว่า ถ้าว่าเราเข้าใจเราสามารถเพิ่มผลผลิตให้กับมันสำปะหลังได้ง่ายๆเลย นะครับ ต้องรู้และเข้าใจต้องไปศึกษาอีก บางคนว่าข้อยบ่รู้ว่าสิเริ่มต้นไปศึกษาอยู่ไสดี เขามาเบิ่งคลิปที่ผมเคยลง เขามาเก็บความรู้เอาไปหลายๆครับ นะถ้ามันบ่พอพี่น้องก็สามารถไป search หาข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตช่องทางออนไลน์หลายหม้องหลายบ่อน แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าถ้าพี่น้องเข้ามาพี่น้องบ่ผิดหวังแท้แน่นอน เพราะว่าพี่น้องจะได้ความรู้แบบ คักๆเลย นะได้นำไปใช้ได้นำไปพัฒนาต่อยอดในแปลงมันสำปะหลังของท่านนะครับ หญ้าเริ่มหลายแล้วจักหน่อยสิได้เอาหญ้าบัดนี้เออแต่ว่าก็บ่ได้หกเด้เออบ่ได้หกครับ นะเริ่มงามเริ่มหยังแล้วก็ ว่าจะ เออให้อาหารเขาจักหน่อย ในห้องเพิ่นไปแล้วนะครับ พี่น้องอาจจะถามว่าโอ้โหเฮ็ดจั่งใดคือมันสำปะหลังคือ ต้นสูงต้นงามเออ คือต่างกับของเขาเจ้าแท้ ผมได้รองพื้นโดยปุ๋ยเคมีครับ สองกระสอบต่อสองไร่นะครับ นะเออก็เห็นผลแบบนี้นะครับ ก็สรุป นะครับปัจจัยสำคัญเลยในการเฮ็ดมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตก็คือหนึ่งเลย เลือกฤดูปลูกเลือกฤดูปลูกเพื่อให้ในช่วง หนึ่งถึงสี่ เดือนเขาได้รับน้ำเต็มที่สองครับ ต้องจัดการดินให้ดีนะครับ วิธีจัดการดินก็คือทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุมีธาตุอาหารเพียงพอต่อการปลูกมันสำปะหลังนะครับนะต้องรองพื้นนะครับ โดยการใส่มูลสัตว์นะครับ ปีละครั้งหรือว่าสองปีครั้งก็ยังดี นะครับ ถ้าธาตุอาหารไม่เพียงพอจริงผู้ใดมีงบผู้ใดมีทุนซื้อปุ๋ยมารองพื้นครับ ถ้าอยากจะทำมันจริงๆให้ได้ผลผลิตต้องจำเป็นต้องลงทุนเด้อเออบ่แม่นว่าเฮ็ดถิ่มเฮ็ดขวางบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบตามธรรมชาติบ่แม่นลงทุนจักหน่อยถ้าอยากได้เงินลงทุนครับนะอย่างที่สามต้องรู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องของการทำมันสำปะหลัง ถ้ารู้แล้วสามารถนำมาปรับใส่ในแปลงมันสำปะหลังได้แบบสบายๆเลย นะเออ เข้าใจในเรื่องมันสำปะหลังอยากจะเฮ็ดอะไรอยากจะฉีดพ่นทางใบอยากจะใส่ปุ๋ยยามใดพี่น้องจะรู้พี่น้องจะเข้าใจนำมาปรับใช้ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ